สวัสดีค่ะ แอปมาลงแนวทางหวยฮานอยให้นะคะฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบสอง หกสี่ นะคะฮานอยรวม แอดขอเน้นเน้นฮานอยปกตินะคะ สูตรนี้เข้ามาเจ็ดงวดติดนะคะฮานอยปกตินะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็เลยเน้นเน้นฮานอยปกติค่ะ วิ่งลูดวิ่งลูดศูนย์กับสองนะคะ เน้นเน้นวิ่งลูดศูนย์กับสองนะคะ เลขมีหกมีแค่หกตัวนะคะเก้ามีศูนย์มีสองมีสองมีเจ็ดมีศูนย์แอดก็มาจับจับคู่ให้ได้ เก้าสอง เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ สองสอง สองเจ็ด สองศูนย์นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดก็แค่การคิดคำนวณนะคะ แอดก็มาแอดก็นำมาลงให้ดูว่าเผื่อใครชอบตัวไหน นี่นะคะแค่แนวทางนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านค่ะ แอดขอเน้นเน้นเก้าสอง ศูนย์สอง สองสอง ศูนย์ ศูนย์เจ็ดนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ช่อง YouTube เก้าเก้า แอ พี พารวยค่ะ ขอฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเฮงรวยๆปังๆกันนะคะ